อาหารเจนี่แหละคือมังสวิรัติ ดังนั้นมังสวิรัติจึงเป็นอาหารเจด้วย
ค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ <laughs> ก็กินเจปกติเรากินมังสวิรัติอยู่แล้วเนาะก็ การกินเจเนี่ยมันมันดี ต่อคนข้างนอกก็คือ ทำให้เราไม่ต้องไปเบียดเบียนเนื้อไปเบียดเบียนสัตว์ไม่ต้องเอาชีวิตผู้อื่นมาต่อชีวิตเราเอง ก็ มันจะทำให้เราเกิดความเมตตาต่อต่อสรรพสัตว์แม้กระทั่งสัตว์เล็กสัตว์น้อยนะคะ แล้วไม่ใช่แค่สัตว์เล็กสัตว์น้อยเท่านั้นกับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยเราก็จะจะโกรธน้อยลงใช่ไหมคะ แล้วก็มันดีกับสุขภาพคนที่จะสังเกตเห็นได้ว่าคนที่เป็นมะเร็งอ่ะเขาก็จะจะแนะนำให้กินอาหารชีวจิตซึ่งไม่มีเนื้อสัตว์นะคะก็เพราะฉะนั้นก็คือ มันดีด้วยประการทั้งปวงสำหรับการที่เรามากินเจหรือถ้าจะให้ดีก็กินต่อไปเป็นมังสวิรัติต่อตลอดชีวิตไม่เบียดเบียนชีวิตอื่นอีกนะคะแล้วก็ จิตใจเรามันมันไม่ได้แค่เป็น เป็นส่วนข้างนอกแต่ด้านจิตใจของเรามันก็จะเปลี่ยนแปลงให้จะให้มีความเมตตาต่อคนต่อสัตว์มากขึ้นนะคะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมากินเจด้วยกัน เจริญธรรมค่ะ
อ๋อสิ่ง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 แรกเราก็ต้องรู้ว่าเรากินเพื่อประโยชน์อะไร ก่อนนะครับถ้ามอง มองทางรูปธรรมรูปธรรมเนี่ย ถั่ว ถั่วนี่ก็ราคาถูกกว่าเนื้อสัตว์ อ่าอันนี้ถูกกว่าเนื้อสัตว์ นะถ้ามองทางนามนามธรรมเนี่ยอ่า อ่า การฆ่าเนี่ยมัน มันสร้าง พลังงานอ่ะ ความเดือดร้อนอ่าความเดือดร้อนเพราะว่าการฆ่าเนี่ย มันเราก็ต้องใช้พลังงาน อ่าตัว คนที่ถูกฆ่า ก็สร้างพลังงานแห่งความโกรธแค้นอะไรกันน่ะมันมันจะผูกพันถึงทางนามธรรมทางจิตวิญญาณน่ะที่มันมีแรงอาฆาตต่อกัน แต่กระทัวเนี่ย ทัวเนี่ยถูกฆ่าเขาเป็นได้เป็นแค่พีชะ อ่าเขาเขายังไม่มีจิตวิญญาณที่จะอาฆาตอันเนี้ย ถ้าเรามองว่า ถ้าเรามองว่ามันมี มันมีประโยชน์มันก็มีประโยชน์ทางสองด้านแต่ แต่ที่เราเรามองเราเราเรากินถั่วเนี่ยเพราะเราปลูกเองได้กินพืชเนี่ยเราปลูกเองได้ ขั้นตอน ในการ ใช้พลังงานเนี่ยมันต่างกันอย่าง สัตว์ตัวหนึ่งอย่าง อย่างโคนมตัวหนึ่งเนี่ย ต้องใช้พื้นที่สาม สามไร่ ในการผลิตอาหารเลี้ยงตัวเขาเอง แต่ถ้าเรามากินพืชเนี่ย ใช้พื้นที่แค่หนึ่งร้อยตารางหลาอันนี้เป็นตำราของของนักมังสวิรัติ ที่เป็นคริสต์ที่เขาเขียนไว้นะครับว่า ถ้ากินมังสวิรัติหรือกินเจเนี่ยใช้แค่หนึ่งร้อยตารางหลา แตกต่างกับสัตว์ ถ้าเราไปกินสัตว์เนี่ยแค่เฉพาะสัตว์ สมมุติว่าโคนมตัวเดียวเนี่ยใช้พื้นที่สามไร่ มันมากกว่าเรากินพืชกี่เท่าอันนี้อันนี้มองในแง่แง่วิชาการ ในการอยู่อาศัยนะก็เราก็เลย เลยเห็น คุณค่าของเราตรงนี้เราว่าเราเกิดมาแล้วเราจะ อยู่อาศัยโดยใช้ พื้นที่ตัวตัวเองเนี่ยให้มันน้อยที่สุด ลดความเดือดร้อน ในการใช้ทรัพยากรสำหรับตัวเราเองเนี่ยให้มันน้อยแล้วเราก็จะมุ่งสู่ความพอเพียง ที่ตัวเราเพื่อเพื่อเพื่อไปสู้กับคนอื่นให้ให้คนอื่นได้อยู่อาศัยได้ก็มองมองแค่นี้
หนึ่งมื้อกินเจ หมื่นชีวิตรอดตาย